สาม เคล็ดลับที่คนคิดจะล้อมรั้วบ้านสวนเองต้องรู้ และข้อควรระวังที่จะทำให้คุณล้อมรั้วลวดหนามได้อย่างแข็งแรงมั่นใจ ข้อที่หนึ่ง เทปูนพื้นเสาหลักต้องสม่ำเสมอ ผสมให้ได้สัดส่วน เทให้แน่นตั้งแต่บริเวณที่ขุดจนถึงโคนเสา ข้อที่สอง เลือกใช้ลวดหนามเกรดดี เพื่อป้องกันการเสื่อมสภาพอย่างการเกิดสนิม และข้อที่สาม ขึงลวดหนามให้ตึง ต้องคอยตรวจอยู่เสมอว่าตึงพอหรือไม่ และนอกจากนี้ การที่เราใส่ใจเรื่องคุณภาพตั้งแต่ต้น ก็จะทำให้ได้รั้วที่มีประสิทธิภาพ อยู่ได้นาน คุ้มกับการลงทุน เหมือนกับการเลือกเสารั้วอัดแรง สออรุณคอนกรีตอุตรดิตถ์ แข็งแรงไม่แตกร้าว คุณภาพหน้าตัดเดียวกับเสาไฟฟ้า ติดตั้งลวดได้ถึง เจ็ด รู กันได้ทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่และผู้บุกรุก สนใจเสารั้วอัดแรง ทักหาเรา สออรุณคอนกรีต อุตรดิตถ์ พร้อมแนะนำเรื่องงานโครงสร้างคอนกรีต